รัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระ อ่า ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองเอ่อ
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อ๋อ
หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โฮ
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับคือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
เอ่อกล่องที่สามว่างั้นเถอะ
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว
<laughs>
เอ่อ ดีบูลไปแล้ว ดีบูลผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
<laughs> ขึ้นได้สึบาย
ข้นได้เห็นไหมคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้
ไม่ปวด
ค่ะ
เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลเออ
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบูลเอาอยู่เลย
อืมค่ะ เอาอยู่เลยเนาะ ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
<coughs> ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
และเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าอย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้น
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนอะคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โหปวด
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ แล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะ ตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ วันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่าหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
อ่ะก็กอดเขาเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่า
อ๋อปีสี่เก้าเริ่มปวด
ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะ จะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็มันเสียวมันมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดินแล้ว อ๋อ ค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการเนี้ยค่ะ
ประมาณอาการสิบปีได้ไหมโยมสิบสามปีได้ประมาณ
สิบสาม ปีที่ทนทรมาน ทรมานมากเลยใช่ไหมคะ
ก็
แล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยมก็
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ก็ได้ดูอ่า YouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอเจอมาสิบกว่าวันที่แล้วนะ
ค่ะ ของ ของ แล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับบุ๊กล่ะคะ
อ่าจังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ใช่
อ๋อ มีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะ เห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
ก็เลยมั่นใจ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วอ่าก็เริ่มดี
สิบ กว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม <laughs> อันนี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยม
ค่ะ
คุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด แต่อืม
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อา โอ้โฮ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนเนี้ยนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆ
ก็นี่ไงก็ <chuckles>
แล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะห้าห้าห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ ห้ากล่อง อืม ค่ะค่ะ แล้วเมื่อก่อนอะค่ะ อยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ย ช่วงการใช้ชีวิตมันทรมาน มันลำบากแบบไหนบ้างคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ทรมานทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอน
ค่ะ
โทษนะคะ จะเข้าห้องน้ำจะนั่งจะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อะ
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้โดนั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
อืม โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลย
อืม
แล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยอง ๆ ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยัน
อืม หาอะไรยันไว้อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้ ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะห้าจุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองลองลองทานดูนะคะ
ค่ะ เรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสักสองกล่องสามกล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริง ถ้าความ ถามความประทับใจอะค่ะว่า ประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ?
ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้นเราหายปวด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
อ่า เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลยค่ะ
อ๋ออืมค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราว อา แล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไร ยื้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ยื้อยื้อยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะให้อย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
อ่ายื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอน ตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะมันจะปวดหัวเข่ามากค่ะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ
ต้องค่อยๆลงอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่อย ๆ ลง คือกว่าจะถึงนี่คือใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งล่ะ
ใช้ระยะ
ใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
ขึ้นนะคะเวลาขึ้น
จ้ะ อ่า เวลาขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ?
บันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะต้องถ่ายขึ้นค่ะ
อืมต้องไต่ขึ้นนะคะ ค่ะ
ต้องถ่ายแบบนี้เลยทั้งปวด
ทั้งปวด ทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะ ปีหนึ่งใช่ไหม
ปีปีกว่าๆแล้วค่ะต้องขึ้นแบบนี้นะคะ
ปีกว่า ๆ นะคะ อา นี่นะคะ นี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อน ตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ พี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลย อา หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะทาน เอ่อ เขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อา ตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะ แล้วเป็นยังไงคะ ปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่า เดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะ เห็นไหมคะ เดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวด พี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้ โอ้โห นี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เกิดว่าถามความประทับใจค่ะ คุณ คุณแม่มั่นใจในสินค้าดีบูนว่าช่วยให้ลูกสาวคุณแม่ดีขึ้น คุณแม่มีความประทับใจยังไงคะ บอกกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
ก็ประทับใจพี่ก็คิดว่าเออมันต้องจริง
ดูตั้งกล้อง อือฮึ
มันต้องดีจริงถ้าดีไม่ดีจริงแล้วลูกคงไม่ไม่ไม่หายดีขนาดนี้นะ
อือฮึ ขนาดโอ้โห นี่นะคะ เสียงจากผู้แทนคุณแม่นะคะ บอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ดีบูเนี่ยดีจริงๆ ถ้าไม่ดีจริงลูกสาวไม่ดีขึ้นขนาดนี้หน้าตาสดใสใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่านะคะ วันนี้นะคะ เรียกได้ว่านะคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ ๆไม่ต้องลังเล
ถ้าถาม อืมตัดสินใจทานได้เลยเนาะอ๋อถ้ามีเงินซื้อเลยนะคะ
ถ้ามีเงินซื้อเลย <chuckles>
คุ้มค่าไหมเนาะคุณแม่เนาะคุ้มค่าไหมคะพี่ทัศ
คุ้มค่ะ
คุ้มค่าค่ะ
นี
คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่าเราเหมือนเราได้ขาใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนได้ขาใหม่ เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือน เหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม อยากได้ดีบูลของแท้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ หากใครได้เล่นโซเชียลนะคะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาบุ๊กอยู่แล้วล่ะนะคะ ทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะคะ ซึ่งตัวบุ๊กเองนะคะ เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วลงพื้นที่จริงนะคะ ลูกค้านะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูลช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนะคะเห็นผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้วแหละนะคะ ว่ามีหลายๆเคสนะคะ ออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ แล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ำนะคะว่าเมื่อเรามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอ่ะผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลหรือว่าดีบูเน่นะคะ ตัวขออนุญาตเรียกดีบูลสั้นๆนะคะ ทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะ ที่จะได้สินค้าของแท้อ่ามันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้ของแท้แน่นอน และวิธีการดูของแท้มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยค่ะค่ะ อันดับแรกนะคะ สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ต้องเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ จะมีรูปคนนะคะ หลายๆ คนสงสัยว่าเอ๊ะที่รีวิวไปบางทีมันเป็นรูปคนอยู่แต่ณปัจจุบันนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ มีการเปลี่ยนรูปแบบซึ่งหน้ากล่องที่ทุกท่านได้ไปจะเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าทุกท่านได้รับตัวล็อตใหม่ล่าสุดนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะผ่านไปแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะ ด่านแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะ ว่าสินค้าของแท้ดูได้จากอะไรบ้าง ตัวนี้เลยค่ะ เรียกว่าบาร์โค้ดนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะซูมมาหน่อยค่ะนะคะตัวนี้บาร์โค้ดนะคะสำคัญยังไงนะบาร์โค้ดตัวนี้นะคะจะสามารถเช็คกับทางบริษัทได้เลยนะคะว่าตัวแทนคนไหนนะคะที่เบิกสินค้าไปนะคะอย่างที่บุ๊กได้แจ้งไปเมื่อข้างต้นนะคะใครที่จะจัดจำหน่ายตัวแทนท่านไหนที่จะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนั่นต้องผ่านการรับรองจากทางบริษัทเวลาที่เรายิงเข้าไปปุ๊บนะคะรหัส ตัวแทนจะขึ้นทันทีถ้าไม่มีบอกได้เลยนะคะว่าท่านได้สินค้าของปลอมแน่นอนนะคะอันตรายมากๆนะคะอย่าลืมนะคะจุดนี้สำคัญมากๆเลยนะคะของแท้ต้องมีบาร์โค้ดนะคะ อันดับต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องดูนะคะที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลมีอะไรบ้างหลายๆคนนะคะ สงสัยแล้วก็อยากแบบอยากได้คำตอบที่ชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะมีอย.หรือเปล่านะคะมีแน่นอนค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ เอ่อเป็นอาหารเสริมที่ต้องทานเข้าสู่ร่างกายนะคะเราได้รับการรับรองมีอย.แน่นอนแล้วเราก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอย.จริงหรือเปล่านะคะอย.นะคะจะระบุไว้ที่ ด้านข้างตัวนี้นะคะมีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะสินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะซื้ออะไรเข้าไปทานในร่างกายเนี่ยเราจะเป็นจะต้องดูวันหมดอายุนะคะคุณลูกค้าค่ะวันหมดอายุสำคัญมากๆเลยถ้าเกิดเราซื้ออะไรไปแล้วแบบวันหมดอายุมันหมดอ่ะมันก็หมายความว่าสินค้า ไม่มีประโยชน์สินค้าไม่ดีใช่ไหมคะวันนี้บุ๊กจะบอกเลยอาหารเสริมดีบูนนะคะมีอายุเพียงแค่สองปีนะคะสองปีจะจริงไม่จริงยังไงนะคะเดี๋ยวตัวนี้มาการันตีให้เลยค่ะ สองปีนะคะเดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าอยู่ได้สองปีตรงตามที่บุ๊กพูดไหมนะคะแล้วก็ต้องดูนะคะวันเดือนปีที่ผลิตนะคะอย่างตัวดีบูนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะซูมมาเลยนะคะ ล็อตนี้นะคะจะผลิตวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปีพศสองพันยี่สิบนะคะยี่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบแล้วอย่างที่บุ๊กได้แจ้งนะคะ มีอายุได้อยู่แค่สองปีสองปีนั่นหมายความว่านะคะอีกสองปีข้างหน้าจะต้องหมดอายุวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองนะคะสินค้าดีบูนนะคะก็จะหมดอายุแล้วแล้วมาดูกันนะคะว่าตรงไหมนะคะ นะคะนี่เลยนะคะควรบริโภคก่อนวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปี สองพันยี่สิบสองตรงนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าของเรานะคะมีวันเดือนปีที่ผลิตและระบุชัดเจนว่าอยู่ได้สองปีฉะนั้นนะคะใครที่ซื้อไปแล้วก็ดูตัวนี้ด้วยเนาะนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะจะตามที่พวกสังเกตเลยหนึ่งเลยมีบาร์โค้ดนะคะสองมีอย.นะคะสามวันเดือนปีปีที่ผลิตนะคะแล้วก็สุดท้าย ค่ะและอีกจุดหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็นะคะจะเป็นป้ายกลมๆตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะเรียกว่าป้ายโฮโลแกรมที่ระบุนะคะชื่อบริษัทก็คือบริษัท D Network Worldwide นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะนะคะตัวนี้แล้วก็นะคะอีกตัวหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ กล่องที่ออกไปจากสำนักงานใหญ่ที่ออกไปจากบุ๊กไปนะคะจะต้องเป็นกล่องที่มีกระดาษพลาสติกซีลอย่างแน่นหนาคือซีลแน่นเลยนะคะสังเกตนะคะเวลาที่เคอรี่หรือว่าเจ้าที่ไปส่งนะหรือว่าเราแกะออกมานะคะถ้าเกิดมีการแกะแบบตัวพลาสติกออกเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้รับสินค้าของแท้แล้วนะเพราะว่าของแท้ต้องซีลอย่างแน่นหนาเป็นยังไงกันบ้างคะเรามีความรู้แล้วนะคะที่จะ ก่อนที่เราจะสั่งซื้อสินค้าอะไรเราก็ต้องมีความรู้นิดนึงนะวันนี้บุ๊กก็มาไขข้อข้องใจนะคะว่าอยากได้ดีบูลของแท้ต้องดูอะไรบ้างนะคะและวันนี้นะคะตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบอกต่อแล้วตัวบุ๊กเองนะคะก็มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะค่ะไม่เพียงแค่นั้นนะคะวันนี้นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะมาทานให้ดูดีบูลนะคะทานง่ายนะคะเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านมีความกังวลว่าถ้าเป็นแบบผงนะคะมันจะขมจะเฝื่อนหรือจะคาวหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมายืนยันเลยค่ะว่าดีบูลแบบผงนะคะไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทานนะคะดีบูนเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะวันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าชงดื่มกับน้ำเปล่านะคะน้ำเย็นอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเปล่าแต่จะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราลดน้อยลงนะคะเน้นเลยนะคะต้องทานกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะน้ำประมาณนี้ก็พออ่านะคะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าในดีบูนนะคะจะบรรจุกี่ซองนะคะจากหลายๆคลิปนะคะทุกท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วแหละพอจะรู้นะคะเพราะว่าลูกค้าบุ๊กส่วนใหญ่บุ๊กก็ถามเลยว่า บุ๊กจะถามเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนมีกี่ซองทุกเสียงก็ยืนยันนะคะว่ามีห้าซองเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามีห้าซองจริงๆหรือเปล่านะคะอย่างที่บุ๊กได้แจ้งนะคะในช่วงแรกนะคะเนี่ยค่ะ กระดาษจะถูกซีลแบบแน่นๆมากๆเลยนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้แบบกรรไกรในการแกะนะคะเนี่ยแกะออกมาแล้วนะคะตัวดีบูเน่หรือว่าดีบูนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะมีห้าซองจริงหรือเปล่านะคะนี่นะคะ สดๆเลยนะคะ ห้าซองนะคะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะคะ ด้านในมีห้าซองนะคะแล้วด้านในมีอะไรบ้างล่ะนี่นะคะ ด้านในมีห้าซองแล้วก็มีสารกันชื้นนะคะทุกกล่องต้องมีสารกันชื้นแล้วด้านในนะคะก็มีดีบูนผงห้าซองแบบนี้นะคะห้าซองนะคะแล้วก็ในหนึ่งซองนะคะก็หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะในหนึ่งซองมันมีกี่กรัมนะคะหนึ่งซองมีหกกรัมนะคะ และเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะหนึ่งกล่องมีห้าซองมันจะเห็นผลหรอทานได้แค่ห้าวันนะคะบุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ confirm นะคะเดี๋ยวนะคะเรามาดูวิธีการชงนะชงง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ฉีกนะคะมันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้อะค่ะฉีกง่ายนะคะ ฉีกง่ายนะคะแล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะแล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะ นะคะ เทเข้าไปแล้วนะคะเทหมดซองเลยนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะ อ่าเทลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคนละลายง่ายมากๆค่ะไม่นานนะคะเพราะว่าเป็นผงที่ละเอียดสุดๆเลยนะคะ เราก็คนนะคะ ทานง่ายไม่ขมไม่คาวนะคะขมคาวจริงหรือเปล่าดูจากสีหน้าบุ๊กนะถ้าเกิดมันขมมันคาวหน้าคงไม่ใช่แบบไม่ไม่ไม่เป็นแบบนี้นะเพราะหน้าคงจะบิดเบี้ยวนะคะถ้ามีรสขมรสคาวแต่ตัวนี้ทานง่ายมากๆค่ะอ่ะจะดื่มให้ดูเลยนะคะเป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะก็ทานด้วยนะคะเวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอ่ะก็มีอาการปวดเข่าปวดหลังเหมือนกันมุกก็ทานอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะทานง่ายมากๆค่ะการันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีแล้วตัวบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะวันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ